ทำไมเราจะต้องเป็นอริยบุคคล เราเป็นคนดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้เหรอ เคยสงสัยไหม บอกท่านอาจารย์มาสอนนิพพานทำไม เอานิพพานไปทำอะไร มีคนเคยถามอาตมาว่า อาจารย์อยากได้นิพพานไปทำอะไร อาตมาก็เลยถามว่า แล้วโยมอยากได้อะไรในชีวิต อยากได้บ้านบ้านพังไหม ได้รถมารถพังไหม ได้คู่ครองมาคู่ครองตายไหม ตาย โยมกำลังได้สิ่งที่ตายมาเป็นมาครอบครองใช่ไหม อ่า พระเจ้าบอกว่ามนุษย์เป็นมากเนี่ยกำลังแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐ แสวงหาสิ่งที่แก่ที่เจ็บที่ตาย ที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา อะไรเล่าเป็นของที่แก่ที่เจ็บที่ตาย บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์ แก่เจ็บตายไหม ได้ทรัพย์มาแล้วทรัพย์หายไปไหม หาย แหมได้ทรัพย์มาดี ค่อยๆบินหนีออกไป อยากให้ทรัพย์บินหนีออกไปไหม ไม่อยาก อยากสำเร็จสมปรารถนาไหม